นี่ตัวนี้อยู่ปากรูเลย
ลายยากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงโอ้ย ไปเลย สุดเขตประเทศไทยครับผมฝั่งนู้นเป็นพม่า 1 2 3 2เปิดเปิดเปิด เจอไปเลยพี่มองไกลๆมองไกลๆพี่ มองไกลๆ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ
ออกสายมากครับวันนี้หลายเรื่องเลยซ่อมไปที่ติด GoPro ใหม่ก็น้ำยาหล่อเย็นรอบที่แล้วตอนรถหงายท้องสงสัยมันไหลออกหมดครับหกออกหมดเลยพอดีมีที่เพื่อนให้มารูอยู่นู่นโอ้โห จะย้อนยังไงเนี่ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วใส่ลงไปแล้วถ้าลื้อนี่ยาวก็เลยใช้วิธีนี้น่าจะเพียงพอละ440ผมตอนนี้อยู่นครปฐม สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาลุยกันที่เขากระโจมครับผมเขากระโจมอยู่สวนผึ้งราชบุรีเนาะสวนผึ้งก็ตอนนี้ก็ยังต้นไม้ก็ยังเขียวๆอยู่ครับผมตอนนี้เดือน กุมภาก็ยังไม่แล้งมากเท่าไหร่แต่ใบไม้เริ่มผลัดใบแล้ว สวนผึ้งก็เป็นอีกที่หนึ่งครับผมที่แบบว่า บรรยากาศดีเป็นเมืองในภูเขาเยอะแยะไปหมด เขากระโจมไปทางไหนแล้ววะเนี่ย ภูเขาเล็กๆสวยเหมือนกันนะเนี่ยสวนผึ้งอยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็บรรยากาศดีมากๆต้นไม้ภูเขาเยอะแยะไปหมดเลยครับผม เรียงราย รีสอร์ทเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยครับผม ก็เป็นจุดยอดนิยมจุดหนึ่งสวนผึ้งเขากระโจมก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับผมที่อยู่ในอำเภอสวนผึ้งแล้วก็เป็นจุดที่แบบว่าเขาบอกว่าเป็นเหมือนสถานที่อนุบาลของ ชาวเอนดูโรแล้วก็ชาวออฟโรดครับ เดี๋ยววันนี้จะไปดูถนนครับผมว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงทางขึ้นแล้วครับผมจุดชมวิวเขากระโจมอีก 9 กิโลมีออฟโรดจอดอยู่ 1 คันเขาพอดีว่าเขาเพิ่งเปิดให้ ขึ้นไปนอนพักกางเต็นท์ได้แค่วันเดียวเองครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันว่าข้างบนวิวจะสวยขนาดไหนครับผมแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเขาบอกมีทะเลหมอกด้วยถ้ามันมีอะนะถ้าไม่มีก็ไม่มีครับแต่ถ้ามีคือสวยมากนะถ้ามีเยอะๆเห็นมีรีวิวเขาถ่ายรูปมาอยู่ สวยมาก ไปครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ขึ้น บรรยากาศดีครับผมที่นี่ มีแบบเดินขึ้นไปด้วยเนี่ย9 กิโลหรือว่าเดินเล่นแถวนี้ นี่ไง อ๋อไม่ใช่แล้วมาปฏิบัติธรรมครับ โอ้น่าจะเดินขึ้นไปข้างบนน่ะ ข้างหน้าเขียนไว้เลยครับผม 4x4 เท่านั้นห้าม 4x2 เขากระโจม จุดตรวจตชด.ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ ไหว้พระครับพระมา ธุดงค์ จุดกลับใจ โอ้โห จุดกลับใจครับผม ใครคิดว่าไม่ไหวก็ลงตรงนี้ 2-3 ปีที่แล้วผมว่าผมมาตรงนี้แหละแล้วก็กลับเลย ER <laughs> ถอยเลยครับ นี่ไง โอ้โห อันนี้เบาะ รับน้องเบาะช่วงแรก ดีเนี่ยฝนไม่ตก เฮ้ยลืมปล่อยลมยางเดี๋ยวจอดก่อนดีกว่า อุ้ย แบนเลยอุ้ยชิบหาย โอเค ได้ครับ
เป็นไรครับ
เปล่าพี่ปล่อยลมยางเฉย
โอ้ ลดลงหน่อย เดี๋ยวอีกสักกิโลนึง โหด
อ๋อครับผม <laughs> เดี๋ยวเราน่าจะมีเพื่อน โอ้โห เปิดแล้ว ดินมันร่วน เปิดล้อหลังสะบัดเลย อีกกิโลนึงก็บอกโหด ตอนนี้มันก็โหดแล้วนะ โอ้โห วัยรุ่นขึ้นมา ขับรถเล่นกันแน่เลย โอ้ตรงนี้ชันเว้ย ชันชัน โอ้โห อ๋อ ศาลเจ้าพ่อเขาคอดอ๋อนี่ไงตรงนี้ไง ทางโหดทางโหดโอ้บรรยากาศดีขึ้นไปป่ะครับ
เฮ้ยเขาถามว่าเรา
อ๋อ
ไม่ได้
เอาไม่ขึ้น <laughs> บรรยากาศดีครับผมโหดโหดอยู่เหมือนกันโหดอยู่เหมือนกันมีนกขุนทองด้วยครับผมสองตัวนะมองไม่เห็นมั้ง ลุยลุยลุย เขาขึ้นลายไหนกันวะเนี่ย ลายไหนวะ ลายนี้1 2 3 500เหรอ
500ครับผม
อยู่นี่ ถอยมาก่อนก็ได้ให้มีไอ้รถมีแรงส่ง มันถ้าตรงนั้นมันไม่มีแรงส่งเอา 1 2เปิดเปิดเปิด เปิดเปิด เดี๋ยวไปเลยพี่ ไปอย่าจอดดิ <laughs> เปิดไปเลย มองไกลๆมองไกลๆพี่ มองไกลๆ นี่มานี่เลยพี่ เปิดปล่อยคลัตช์ให้หมดเลยไปเลยพี่ <laughs> โอ้
แม่งมาลายยากเลย
เฮ้ยนี่ไงโอ้ยแค่ อะไร ช่วยยกช่วยยก โอ้ โอ้ขึ้นลายนี้เลย
ไม่ล้อมัน ล้อตีน
อืม
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เออไม่เป็นไรพี่ มันต้องมีอยู่แล้วสายนี้ ดันขึ้นไปเลยเหรอขี่ดีกว่า ขี่ดีกว่าค่อมไปดีกว่า พี่ไปฝั่งนู้นไปค่อมฝั่งนู้น
ใช่ไหมมาลายผิด
เออ
มันออกท่ออากาศ
พี่ไปค่อมเลยฝั่งนู้นอ๋อ
นี่ขึ้นนี่
ขึ้นทางนู้นง่ายกว่า
ตรงนี้ยากสุดจริงนะพี่
ยากสุดแล้ว
มานี่
จริงจริง
ขึ้นนี่
อ๋อมันกระเด้งขึ้นนี่เลยสูงเลย
ตรงนู้นก็มาละเอาไปตั้งถึงเลยส่งเลย
เปิดส่งเลย อ๋อนิดหน่อยก่อน หักขวาไปเลยพี่หักซ้ายไปเลย ไปเลย โอ้กระเด้งเว้ย โมตาดโมตาด ตรงได้ไหม ตัวเล็ก โอ้ย เนาะโอ้ได้ละ ไปแล้วไปแล้วไปไป สนุกกันเลย ยันสุดตีนเหมือนกันนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ไม่หรอก โอ้ตรงนี้ก็โหดนะ เมื่อกี้น่าจะโหดกว่า โหดดินล้วนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อตรงนี้นี่เอง จุดอันตรายแล้ว ไอ้นี่ ร้านดาบชิส้มตำไก่ย่างทับพญาเสือกปลสุรศรีไปต่อดีกว่าตรงนี้เป็นบ่อวัดใจครับผมไม่ไหว <laughs> จะวัดไหมล่ะไม่วัดดีกว่ามาคนเดียวไม่มีรถยก ลงไปเดี๋ยวดึกดำดื๋ย <laughs> ไปดำน้ำอยู่แล้วโอ้โหจบเลยอ่ะ โอ้โห เป็ด เหมือนฝนมันตกไป ถ้าอย่างนี้ไปได้ครับ <laughs> อย่าไปลื่นกลางเนินแล้วกัน อย่าไปเปียกกลางเนินอยู่นิดหน่อย เนินเปียก เนินเปียก นิดนึง เอ้า เนินพันเขากระโจมอ้าวแล้วเขาไปทางไหนกันวะ7 กิโลเมตรมาดูทางเนินพันครับเนินพัน โอ้ย โอ้ยมันกระเด้งเว้ย เกือบกระเด้งล้อเกือบลอยเกือบหลุดลาย โอ้ข้างวิวสวยนะ แต่มองไม่ได้ โอ้โห ฟาดหน้าไปที โอ้นี่ไง โอ้โหนี่ไงเนินพัน มันลื่นแน่เลยอ่ะ อ๋อทางเมื่อกี้ก็มาออกตรงนี้เหมือนกัน อ๋อเนิน900เนินพันอยู่ไหน <laughs> โอ้ตรงนี้สวยสวย อยู่สวยครับ นู่นอยู่ข้างบนแน่เลยโหนี่ไง <laughs> เนินพันพันละวันพันละเฮ้ยข้างบนเขากระโจมชัวร์ๆชมวิวบรรยากาศพอ ประมาณ โหต้องอ้อมนี่แหละ บีบแต่ไว้ก่อน โอ้ตรงนี้ไงที่พักเนี่ย เนินพันเนินพันพันละวัน เกียร์หนึ่งไปดิ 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 โอ้ยชันนะเนี่ย เนินหินตรงนู้นน่าจะโหดสุดละ โอ้โห หินลอยหินเค หินลอย เย็ดเคไป ไป ไปพี่น้อง ยัดไป ยัดไป โอเค รอด รอด ถึงแล้วจ้ะ นี่หรือเขากระโจม สติ๊กเกอร์บานอะสติ๊กเกอร์สายท่องเที่ยว สายมอเตอร์ไซค์ต้องหามุมสวยๆครับ บรรยากาศดีอยู่นะ ข้างๆเป็นป่าธรรมชาติ ต้นกล้วย กล้วยโคตรเยอะเลยอะกล้วยป่าเนี่ย ลานชมวิวอยู่ตรงนู้น ตรงโน้นเห็นวิวกว้างหน่อย เราไปถามข้างบนดีกว่า เผื่อมีบนมีอะไรปะครับ ข้างบนมีอะไรอีกปะ
ไม่มีแล้วพี่กางเต็นท์กันอย่างเดียวเลยพี่
อ๋อไม่มี
ลื่นไหมพี่ขึ้นมา
<laughs> ไม่ลื่นครับ
ไม่ล้มไม่อะไรอะ
ไม่ครับ
300ไอ้ Versys 300อะพี่
ใช่ใช่เนี่ย
รุ่นพี่น่าจะเป็นตัวพิเศษไอ้นี่ตัวธรรมดาพี่ขึ้นมาล้ม รุ่นเนี้ยขึ้นมาล้ม
<laughs>
เนี่ยคิดดียังติดอยู่เลยเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน <laughs> ใช่เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเนี่ยพี่ นี่เจ้าของรถนี่นั่ง
ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่
ยกกันเพลินเลย
ครับ อ๋อยางจะหมดแล้วมั้งพี่ มันเลยลื่น
3 ปี 4 ปีแล้วอะ
ยางมันจะหมดแล้ว ปริแล้วปริแล้ว
รู้เลยรถมันลื่นไม่พี่ชุดใหม่อะมาแล้วยางเขาอะ ตุ่มจ๋าเลยอะพี่ นัดกันไม่ทันพี่มันทริปเร่งด่วน
<laughs> อืม
นึกจะมาก็มากันเลย
อืม
มาไกลไหมครับเนี่ยพี่
มาจากกรุงเทพเลยครับ
อ๋อครับพอกันนะพี่ผมมาจากปทุม
ครับ ปทุม
ครับ
อ๋อ ใกล้ๆ พอๆกัน
ค้างไหม
ค้างครับ แต่จะหาที่สวยๆหน่อย
มาคนเดียวครับพี่
มาคนเดียวครับ
มุมนู้นก็สวยนะพี่
ใช่ใช่
เลยเสาธงไปครับ
เขาเพิ่งเปิดให้กลาง
ใช่
วันแรกนะ
ครับ
มีร้านค้าสวัสดิการด้วย ไปทางไปลานชมวิว อ๋อ อยู่ตรงไหนวะ ก็น่าจะตรงนี้แหละ ลานชมวิว โอ้ ตรงนี้เป็นฐานทหาร มีขุดร่องไว้คานหลบระเบิด <laughs> เฮ้ย นี่ที่นั่งแบบชมวิว สวยๆ สุดเขตประเทศไทย วิวสวยอยู่นะ มุมนี้วิวดีมากครับผม โอ้โห แจ่มมาก มีออฟโรดมานอนอยู่ครับ มากางเต็นท์อยู่ สันเขา มันเหมือนขี้ฝุ่นหรืออะไรเนี่ย หรือหมอกก็ไม่รู้นะ แบบมัวๆสวยดีนะ สุดเขตประเทศไทยครับผม ฝั่งโน้นเป็นพม่า เดี๋ยวหาที่กางเต็นท์ก่อน
น้ำที่นี่ก็เป็นใช้เป็นน้ำคลองน้ำห้วยครับผมที่สูบมาจากแหล่งน้ำบนภูเขาเนี่ยแหละครับผมในส่วนของไฟฟ้าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับผมก็ต้องพกไฟฉายก็ต้องเตรียมแบตเตอรี่อะไรกันมาเอง สัญญาณโทรศัพท์ก็จะไม่ค่อยมีครับผมหรือถ้ามีก็ต้องแบบวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ตามเดินหาสัญญาณตามจุดต่างๆครับอาหารก็ต้อง นำขึ้นมาเองดีกว่าครับผมข้างบนน่าจะมีแค่มาม่าแล้วก็เครื่องดื่มครับพวกน้ำอัดลมอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้ 6:10 ครับผมบรรยากาศแบบว่าลมเย็นๆครับพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยอ่ะ 6:10 ยังลอยอยู่บนเหนือเขาอยู่เลยครับผมสีส้มๆสวยงามมากอากาศเย็นๆแต่กลัวฝนตกเหมือนกันเนี่ยเหมือนครึ้มๆมาเหมือนกันครับผมเขาบอกว่าตอนคืนก็อากาศมีลงถึง10องศาครับตอนนี้ก็เย็นๆครับผมกำลังสบายก็เดี๋ยวจะกางเต็นท์นอนตรงนี้ครับผมเพราะว่าตรงนี้มีกลุ่มออฟโรดอยู่ด้วยตรงนี้วิวดีสุดครับผมด้านหน้าของหน้าลานฮออยู่ข้างบนและข้างล่างมีพระธาตุอยู่ด้วยครับผมเป็นเขตชายแดนพม่าแล้วก็ครั้งแรกเหมือนกันครับผมกับการมาเขากระโจมก็เส้นทางก็โอเคนะถือว่าระดับปานกลางครับผมก็มียากอยู่ตรงเนินหนึ่งเนินหินตรงนู้นหินเยอะๆตรงนั้นยากหน่อย
ค่ากางเต็นท์ที่นี่ก็แล้วแต่จะหยอดครับผมก็จะมีตู้ไว้ตรงหน้าร้านค้าครับผมการเดินทางถ้าเกิดไม่มีรถขึ้นมาเองนี่ก็ต้องใช้มันจะมีรถเช่าอยู่ครับผมก็ลองหาข้อมูลตามในเน็ตหรือในกลุ่มของ เขากระโจมได้ครับผมที่นี่ก็ไม่อนุญาตให้บินโดรนข้างบนนี้นะครับผมแต่ตั้งแต่เนิน900ลงไปเนี่ยก็สามารถบินได้เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงครับผมทางเพื่อนบ้านเนี่ยเขาขอมาทางประเทศพม่าครับผม
เจอหนึ่งรูเห็นป่ะครับทุกคน นู่นไงไม่ใช่บึ้งแต่มันเป็นพวกตระกูลบึ้งพวกตระกูลแมงมุมนี่แหละอันนี้รูเล็กครับเดี๋ยวหารูใหญ่ดีกว่า <laughs> ว่างจัด เมื่อตอนเย็นเจอ แถ <coughs> วนี้2รูเอ๊ะไหนวะนี่ตัวนี้อยู่ปากรูเลย ตัวเล็ก ไอ้รูนี้มันวิ่งลงไปแล้วเมื่อกี้ นู่นอยู่ลึกเลย ตรงนี้เยอะเว้ยเฮ้ยรูนี้ก็เห็น นี่ไงนี่ไง เจออีกตัวครับผม ผีเสื้อตัวโคตรใหญ่เลยอะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่านิดนึงครับผมข้างนอกก็อากาศประมาณสัก 18-19 องศาครับผมเย็นกำลังสบายครับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวลุ้นทะเลหมอกมีฝนปล่อยๆด้วยอ่ะอย่าให้มันตกหนักเลยถ้าตกหนักนี่พรุ่งนี้จะลงยังไง โอ <laughs> เคครับผมคุณนายครับ
โซนด้านบนนี้ก็โอ้บรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อคืนไม่ได้เลี้ยวขึ้นมาดูเมื่อวานตอนเย็น มันมองเห็นมุมภูเขาแบบกว้าง เห็นสันเก่าเยอะครับ มันสูงกว่าตรงข้างล่างนู้น ห้องน้ำ แยกชายหญิง ห้องส้วมมี3ห้อง ห้องอาบน้ำ3ห้องครับ นี่ ด้านหลังห้องน้ำ ป่ากล้วย แล้วก็มีห้องสำรองที่ผมไป เข้าอยู่ตอนเช้าอีก3ห้อง อาบน้ำได้ด้วย วิธีการกลับรถแบบที่แคบครับ ก็นี่นะครับ โยนรถขึ้นที่สูงแล้วปล่อยไหลลงมา จะกลับรถแบบง่ายๆ เขาไปหมดแล้ว อย่างนี้เมื่อวานที่ลงมานอนครับ <laughs> โดดโดดโดด โดดล้อหน้าลอยเลยอะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สุดยอด รอดแล้ว สุดจัด